สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีสั่งซื้อสินค้านะครับผม เมื่อเราเข้ามาในระบบนะครับผมมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ นี่คือหน้าแรก จากนั้นให้เราเลื่อนนะครับผมเลื่อนลงไปนะครับ จะเจอตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่าเริ่มสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ เราก็กดสั่งซื้อเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงไปนะครับ เราอยากจะซื้ออะไรเราก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ หรือว่าจะสั่งชื่อมีชุดทดลองนะครับ ถ้ามันเขียนว่าชุดทดลอง คุณก็ติ๊กเข้าไปได้เลย อย่างสมมติผมจะติ๊กชุดทดลองนะผมก็ติ๊กไปนะครับหลังจากนั้นมันก็จะมี ให้ทดลองแคปนี่เราก็ติ๊กไปได้เลยนะครับ ที่เขียนว่าชุดทดลองเนี่ยเราสามารถติ๊กได้เลยนะครับผมกดขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใส่ชื่อที่อยู่นะครับสมมติผมจะใส่ชื่อ เมื่อเรากรอกข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ ให้กดสั่งซื้อตรงนี้นะครับ คลิกไป เรียบร้อยนะครับผมก็คือบันทึก หน้าจากนั้นเราก็ก๊อปเลขที่บัญชีตรงนี้นะครับก๊อปนี้นะครับ แล้วเราก็ไปโอน อันนี้คือยอดรวมที่ต้องชำระนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเขียนว่ายอดรวมที่ต้องชำระเท่าไหร่ เราก็ไปโอนเท่านั้นนะครับ ผมก็ก๊อปเลขบัญชีตรงนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ไปโอนนะครับ สลิปเนี้ยไป แนบนะครับ เราก็เอาสลิปนี้นะครับไปแนบนะครับ แล้วก็ระบุว่าเราโอนจากไหนก็คือธนาคารกสิกรนะครับเมื่อกี้วันอะไรนะครับผมก็คือวันนี้วันที่2นะครับ เวลาโอนเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าเวลาโอนเท่าไหร่ 20 14นะครับเราก็ใส่ไป20จำนวนเงินนะครับผมเราก็มาดูข้างบนนะครับ161นะครับ ก็ใส่ไป161แล้วกดบันทึกชำระนะครับ เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นแอปจะเปลี่ยนหน้าตานะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับที่ต้องชำระเงินนะครับเมื่อมันจะเป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับ เมื่อทาง บริษัทตรวจสอบอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการส่งของให้ นะครับนี่คือวิธีการสั่งของครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ